สวัสดีค่ะอ่าสวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้เรามาพบกันเรื่องหน่วย หนูทำได้สองนะคะ หนูทำได้สองวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ เดี๋ยวนะคะลูกค่ะคุณครูจะให้เด็กๆทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะอ่าหนูหน่วยทำได้สองเรื่องหนูชอบชอบ อ่าเด็กๆชอบทำอะไรบ้าง มาดูกันนะคะลูก อ่ารูปนี้เป็นรูปเกี่ยวกับ อ่าหนูทำได้คือการแสดงความสามารถของเด็กๆนะคะ ที่ไม่มีขีดจำกัดนะคะ เด็กๆชอบทำอะไร อยากแสดงอะไรก็แสดงออกมาได้เลยนะคะ อย่างเช่นอ่าครูยกตัวอย่างให้ดู อะไรคะลูก การร้องเพลงเห็นไหมคะ มีการร้องเพลงก็คือสิ่งหนึ่งที่ถนัดของเด็กๆนะคะ เด็กๆก็สามารถแสดงสิ่งที่ถนัดออกมาได้นะคะอันหนึ่งรายการคือการร้องเพลง อันที่สองคือ การเล่นดนตรีนะคะ นี่มีดนตรีหลายประเภทเลยที่เด็กๆเล่นเป็นนะคะ มีกีตาร์ มีไวโอลิน มีซึง มีเปียโน เห็นไหมคะ อีกหน่อยเด็กๆโตขึ้น เด็กๆก็อาจจะตั้งเป็นวงได้นะคะ มาร้องรำทำเพลงกัน อ่าอีกอย่างหนึ่งการเต้น รู้จักการเต้น อ่านี่เรียกแต่งชุดสวยเลยนะคะ เรียกว่าการเต้นบัลเล่ นะคะมีสีสันแต่งหน้าแต่งตาสวยงามมากเลย อ่ะคนนี้ใครรู้จักบ้างคะ ชื่อน้องอะไรลูก ชื่อว่าน้องมะลิเห็นไหมคะ น้องมะลิเนี่ย เป็นนักเต้นตั้งแต่ตัวเล็กๆเท่าเด็กๆเลยนะคะ เด็กๆโชว์ความสามารถแบบน้องมะลิได้เลย ชอบแบบไหนนะคะ หรือว่าถนัดด้านไหนโชว์ความสามารถออกมาได้เลยนะคะอ่ะต่อไปมาดูการเล่นกีฬา การเล่นกีฬาก็มีหลายประเภทเช่นกันอ่ะอันแรกเรียกว่าอะไรคะลูก ฟุตบอลนะคะ อันที่สอง ปั่นจักรยาน อันที่สาม แบดมินตันนะคะ สิ่ง ดีอย่างหนึ่งของการเล่นกีฬาก็คือการทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ จากคนที่ป่วยบ่อยๆนะคะ เด็กๆลองหันมาเล่นกีฬานะคะ ก็อาจจะทำให้ร่างกายแข็งแรงได้เช่นกันนะคะ เรามาฝึกการเล่นกีฬากันนะคะลูก อ้าว อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือการวาดภาพทำงานศิลปะวาดภาพระบายสีใครชอบระบายสี สีน้ำสีเทียน หรือว่าสีอื่นๆนะคะ สีชอล์กสีอื่นๆ เด็กๆอาจจะใช้นิ้วมือของตัวเองนะคะ ละเลงสีใช้ฝ่ามือละเลงสี นะคะ ได้หมดเลยไม่ต้องจำเป็นว่าระบายสีด้วยสี เทียนได้อย่างเดียวนะคะ สีไม้ สีน้ำ หรือสีอื่นๆ ก็ระบายได้เช่นกันนะคะ หรือว่าวาดภาพอย่างอื่นได้ หรือว่าเอามาแปะพิมพ์นะคะ ให้เป็นรูปร่างต่างๆ ให้สวยงามก็ได้นะคะ อ่าอีกอย่างหนึ่งที่ถนัดก็คือการทำกับข้าวเราเรียกว่าคุกกิ้งเห็นไหมคะบางคนอาจจะช่วยแม่ทำกับข้าวถนัดในการทำกับข้าวลองมาโชว์ฝีมือในการทำกับข้าวนะคะเล็กๆน้อยๆให้กับคุณครูดูบ้างและเพื่อนๆดูบ้างนะคะลองทำดูนะคะลูกนี่ถนัดแบบไหนชอบแบบไหนให้แสดงออกมาได้เลยนะคะอ้าวก่อนที่เด็กๆจะ ส่งผลงานให้คุณครูนะคะให้เด็กๆนะคะทำการบ้านนะคะหน้าคอระฆังกับงองูนะคะทำการบ้านคอระฆังกับงองูเสร็จแล้วเด็กๆก็ทำใบงานที่ค้างอยู่นะคะแล้วเอามาส่งคุณครูได้เลยนะคะส่งในไลน์กลุ่มของเราได้เลยนะคะลูก อ่าแล้วเด็กๆส่งภาพนะคะหรือวิดีโอในสิ่งที่ตัวเองชอบมาคนละหนึ่งอย่างนะคะอย่าลืมส่งมานะคะลูกใครถนัดแบบไหนเหมือนที่คุณครูให้ดูวิดีโอเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ชอบแบบไหนก็ส่งมาให้คุณครูดูได้เลยเนี่ยบางคน ถนัดทางด้านดนตรีก็อัดวิดีโอหรือว่าส่งรูปในการร้องเพลงนะคะ ในการ ร้องเพลงหรือว่าการเล่นดนตรีแบบไหนก็ได้ที่เด็กๆชอบนะคะหรือว่าเด็กๆชอบการเต้นก็ เอาการเต้นมาส่งคุณครูนะคะใครชอบกีฬาก็เอากีฬามาส่งคุณครูใครชอบวาดภาพ ก็นำภาพวาดหรือว่าวิดีโอนะคะมาส่งได้ใครชอบชอบทำกับข้าวก็ แสดงวิธีทำหรือว่า บอก เพื่อนๆนะคะว่าทำกับข้าวที่ตัวเองชอบนะคืออะไรนะคะเอามาส่งคุณครูได้เลยนะคะลูก แล้วแล้วเอาลงในไลน์กลุ่มของเรานะคะค่ะอันนี้คือ งานในวันศุกร์นี้นะคะ เด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งนะคะลูกค่ะวันนี้คุณครูไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะลูก บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ